พิงก็สองผักบุ้งที่แม่ถืออยู่แล้วก็ผักบุ้งต้นอื่นนะ
ก็เนี่ยได้1จานเนี่ย
ใช่ ก็ได้เยอะแล้วอ่ะ ทีนี้ก็พอแล้วทีนี้ก็ได้เยอะมากแล้วนะแม่
เพราะว่าเราไม่ต้องเอาแก่ๆทิ้งเลยไงของเรามันอ่อนหมดเลย ก็คือกินได้หมดที่ซื้อมาเห็นไหมแม่ซื้อมา3กรัมเหมือนกินได้แค่กรัมเดียว
พิงถือยืนขึ้นมาถ่ายรูปแบบนี้
ผักบุ้งปลูก20วันก็กินได้แล้ว
ใช่
เกิน25วันก็แก่นะ แต่บางต้น บางกลุ่มที่ตัดก่อนมันก็เกินนะ นี่เราตัดช้าไปหน่อย แต่ก็ยังโอเคอยู่ นี่ก็ขึ้นให้เราอีก 2-3 ครั้ง
ครับ
แม่ก็ตัดมันจะได้ขึ้นมาพร้อมกันนะ แต่อันนั้นที่ปลูกในน้ำอีกใช่ไหม ที่เราปลูกในน้ำก็น่าจะโอเคกว่า
ใช่ มันเยอะมากเลยแม่
มันเยอะใช่ไหมก็แม่บอกแล้วว่ามันเยอะมันไม่น้อยหรอก
ใช่มันเยอะแบบที่เราได้แบบร้านเลยอ่ะ
เหมือนที่เราซื้อมากำหนึ่ง
ใช่อ่ะ
แต่เนี้ยอ่อนกินได้หมดเลยนะ เพราะว่าที่เราซื้อมาเราเก็บใบแก่แม่ก็เก็บทิ้งอ่ะเททิ้งเยอะกว่ากินอ่ะ
ใช่
อันนี้อ่อนๆเลย
แต่อันนี้เธอนี่กินเกือบจะได้ทุกอันเลยใช่ไหม
ได้ทุกอันเลยเนี่ยของเราเองเนี่ย
อ๋อเหรอ
ตัดตอนอ่อนๆเนี่ย
ถ้าทุกอันเลยใช่ไหม
ได้หมดแหละ
แต่แม่ต้องเช็คก่อนนะเผื่อมันมีบางอันที่เป็นอะไรใช่ไหม
โอเค แต่ต้องตัดเท่านี้ไปก่อน
นี่คือผักบุ้งของบ้านเรานะครับ มันได้เยอะขนาดนี้นั่นแหละเพราะว่าบ้านของเรามันก็ปลูกผักบุ้งได้เยอะขนาดนี้นั่นแหละไม่เหมือนฟาร์มปลูกผักบุ้งฟาร์มปลูกผักบุ้งได้เยอะมากเลยนะครับ สวัสดีครับ
ครับปิดจ้ะ
เมื่อกี้พอเพียงก็หยุดถ่ายไปสักแป๊บหนึ่งก่อนแต่พี่อยากถ่ายกันอีก เอาไว้ดูเผื่อแม่จะตัดอีก
ตัดมาเลยแล้วกัน เดี๋ยวพวกนั้นเดี๋ยวโตไม่ทันกันจะแก่ซะก่อน
ใช่ เพราะต้นผักบุ้งมันโตเร็วอยู่นะ
โตเร็วอยู่20วันก็ได้กินแล้ว
ใช่
ผักบุ้งเป็นผักที่เป็นพืชที่ ปลูกก็ได้กินเร็วมากโตเร็ว เห็นไหม1กรัมเป้งๆเลยใหญ่ๆ
ใช่
กรัมเบลเลอร์เลยเห็นไหม